ไปเยอะๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ YouTube ช่องรุ้งซ่าพาแซบค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้รุ้งซ่าพาแซ่บสิพาไปหาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้เรามาเลาะที่กทมกรุงเทพค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ลุงมาพักอยู่กับมูนะคะ ทุกคนค่ะลุงมาพักกับมูอยู่แฟลตแปดชั้นดินแดงค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ถามเพื่อนว่า เธอที่นี่อาหารอร่อยอยู่ที่ไหนมีไหมเขาบอกว่า เธอมาที่นี่ของอร่อยของที่นี่ที่เธอต้องกินก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ทุกคนค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไต่ทางด่วนแถวแถวเนี่ยค่ะ แถวนี้ตอนนี้ลุงอยู่แฟลตแปดชั้นดินแดงนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบของแฟลตแถวนี้นะคะ ทุกคนค่ะว่าเขาเจ้าอยู่กันจังใดสถานที่เป็นแบบใดเนาะก็เลยว่าโอเค เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่นี่แซ่บใช่ไหมเราก็ต้องไปตามหาค่ะทุกคนเราจะไปตามหาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะ เราจะเดินทางกันแล้วค่ะ ตรงนี้ที่ลุงยืนอยู่นะคะคลองเขาสวยนะคะ ทุกคนค่ะเป็นธรรมชาติมากเลยนะ ดูตอนที่น้ำมันยังแบบว่ายังไม่เยอะนะคะ ฝนตกคุณดะลุงยืนอยู่กลางคลองนะคะ ทุกคนค่ะนี่ มันจะมีที่ให้ยืนตรงนี้เห็นไหมคะนี่นี่เห็นไหมมันจะให้เดินเชื่อม ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเดินเชื่อมมาฝั่งนี้ค่ะ ทุกคนค่ะนี่เวลาเขาอยากมาซื้อของฝั่งนี้นะเขาก็จะเดินเชื่อมไปไปซื้อของฝั่งนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ธรรมชาติดีไหมแบบว่าร่มรื่นมากอะน่าอยู่นะทุกคนเห็นไหมน้ำเขาสะอาดสะอ้านเดี๋ยวนี้เขามีการกรองแบบอย่างสะอาดนะทุกคนนะเบิงอันนี้ต้นบักม่วงนะคะคุณอะเขามีต้นไม้ใหญ่นะทุกคนนะร่มรื่นน่าอยู่ รู้สึกว่าช่วงนี้ลุงออกกำลังกายทุกคนค่ะ แล้วลุงก็จะเริ่มมีก้นก็เลยแบบ ความฝันคือถ้าสมมติว่ามีก้นแล้วก็อยากใส่กางเกงยีนส์เห็นไหมคะ พอมีก้นหุ่นดีมันก็อยากใส่อะไรที่มันดูแบบที่เราชอบนะสมัยก่อนลุงชอบใส่กางเกงยีนแต่ว่าเป็นคนบ่มีก้นทุกคนพอเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสฟิตหุ่นได้แม่นบ่มีก้นขึ้นมาก็เลยอยากใส่กางเกงยีนมันจะไปได้ลุคนี้ค่ะ ลุคกินก๋วยเตี๋ยววันนี้เราจะเป็นกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันค่ะ ไปกันค่ะ
เราเรียกรถมอเตอร์ไซค์มารับนะคะ แต่ไม่คิดว่าพี่มอไซค์เขาจะมาหลังตึกขนาดนี้ทุกคน เราก็เดินทางเดี๋ยวให้ชมนะคะ บางคนไม่เคยเห็นก็ดูไปพร้อมๆกันนะ เพราะว่าแฟลตแปดชั้นดินแดงเนี่ยเป็นแฟลตเก่าแก่มากค่ะทุกคน อันนี้คือริมคลองฝั่งมักกะสันนะคะ เราจะดูว่าเขาเดินทางสัญจรกันในซอยเล็กๆแคบๆนี้แบบไหนนะทุกคนนะ เรานั่งมอเตอร์ไซค์ข้ามคลองกันนะทุกคนนี่คลองที่ลุงยืนถ่ายอยู่เมื่อกี้นะ อันนี้เป็นบ้านคนนะคะสองฝั่งนี้คือบ้านที่เขาพักอาศัยอยู่จริงๆนะนั่นนะคะเจ้าของบ้านเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้น ฝั่งซ้ายมือนี่คือทางด่วนถนนนะคะที่รถวิ่งไปมา
เรามีซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ด้วยนะทุกคน
เอารอบข้าวจอดคอยกันอยู่ด้านนี้ด้านในเกลือนะครับหมูก็มีไก่
รถขายของ ซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่
นี่คือทางด่วนนะคะ ใต้ทางด่วนของจริงเลยค่ะ วิ่งตรงนี้ไม่โดนไม่โดนแดดนะคะ ดีมากเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่ในกระจกค่ะทุกคน
โอ้วันนี้คนเยอะมาก
เรามาถึงกันแล้วค่ะ
วันนี้คนเยอะมากค่ะคนวันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศว่าเรากินที่ไหนกันนะ เอา
ในรูปนี้คือนายโรจน์นะคะผู้ก่อตั้งก๋วยเตี๋ยวนายโรจน์นะ
เตี๋ยวนาย
ส่วนคนที่กำลังทำก๋วยเตี๋ยวให้เราทานอยู่นี้คือลูกสาวนะคะ นายโรจน์ก็ทำการเกษียณไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ลูกสาวมาทำต่อค่ะ แต่คุณพ่อก็ยังมาช่วยดูบ้างนะคะ น่องไก่ตุ๋นมาแบบจุกๆค่ะ อันนี้ซี่โครงนะคะ ใครอยากแทะก็สั่งเพิ่มได้นะ ส่วนตัวนี้ก็เส้นมาม่า อันนี้เป็นขาไก่ใหญ่ที่ฉันชื่นชอบค่ะ อันนี้ก็ขาไก่เล็กค่ะ เลือดเขามีให้แบบจุกๆ อันนี้เป็นเนื้อที่ฉีกสับแล้ว อันนี้คือไก่ที่แบบเป็นกึ๋นเป็นพวกเครื่องในนะคะ น้ำเขาจะกรองมันออกตลอดนะคะ น้องเขาบอกว่ามีมันไม่ได้เลยพี่ เห็นมันลอยขึ้นมาหนูต้องรีบตักออกเลย
ใช่ใช่
เพื่อความใสและความอ
ของหนูมันแบบถ้ามีน้ำมันขึ้นมาหนูเอาออกเลย มันจะเป็นไข่มันไม่น่ากินหนูว่า ใช่
ผักเขาก็จะมีถั่วงอก มีโหระพา แล้วก็มะระสดนะทุกคน นี่ก็เป็นเครื่องปรุง เขาจัดเรียงรายเครื่องปรุงเอาไว้ให้แบบสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ถึงจะเป็นร้านที่อยู่ใต้ทางด่วนอยู่ริมทางนะ แต่เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความสะอาดมาก ช้อนส้อมทุกอย่างเขาก็จัดเรียงไว้อย่างดี ได้เห็นไหมคะ น้ำทรงน้ำส้มเรียงไว้ให้สวยงามนี่เลยค่ะ ใต้ทางด่วนจริงๆนี่มีป้ายทางด่วนด้วย เชื่อหรือยังล่ะว่าทางด่วน เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยค่ะ ลุงมาช่วงเที่ยงคนจะเยอะมากนะทุกคน อันนี้คือเที่ยงปลายๆเกือบจะบ่ายๆแล้วนะคะ แต่คนก็ยังเยอะมาก แต่ถ้ามาช่วงเที่ยงที่แบบคนเลิกงานพร้อมกันนี่คือแบบ คนเยอะจริง เพราะว่าของเขาให้เยอะและก็อร่อยมากค่ะ
ของพี่เอาเส้นอะไรนะคะ
ของพี่เอาเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่เอาเอาขาใหญ่สองขานะไม่ต้องไม่ต้องสับไม่เอาค่ะ
เส้น เอาน่องไหมคะ
ส่วนนี้คือมีสั่งห่อกลับบ้านนะคะ ร้านนี้เขามีบริการส่งแกร็บด้วยนะคะ ใครที่ไม่มีเวลามาหรือบ้านอยู่ไกลและอยากทานอยากชิมนะ สามารถสั่งแกร็บได้เลยนะคะ ส่งทุกที่เลยค่ะ
ได้แล้ว ขอขาไงขอขา
นี่ของเราใช่ไหม
ร้อยยี่สิบ ฮะร้อยยี่สิบแม่บล็อก ไม่นะใส่ถ้วยจะปากใส่ถ้วย อ๋อเออ
ได้แล้ว ว้าว น่ากินมากค่ะทุกคน เราไปปรุงกันค่ะ ใส่น้ำปลาเข้าไปค่ะ เอาที่ชอบนะ พริกเผ็ดนะคะ พริกที่นี่นะ ของเขาเผ็ดมากนะ ใครปรุงต้องระวังไว้ก่อนนะ ถั่วลิสงคั่วแบบใหม่ๆค่ะทุกคนค่ะ กลิ่นเขาหอมมาก น้ำตาลนิดนึงนะ ลดความอ้วน น้ำส้มขอเยอะหน่อยนะ เพราะฉันชอบทานเปรี้ยว ขาไก่ใหญ่ๆจุกๆ อีฉันเลิฟมาก มีแก้วพลาสติกแบบนี้ใช้แล้วทิ้งเลยค่ะ แล้วก็มีให้ตักน้ำแข็งแบบนี้เลยนะ บริการตัวเองนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ชามนี้ลุงเพิ่มพิเศษขาไก่สองขานะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา หกสิบ บาทนะคะ
ทุกคนขอบอกว่าแบบ ได้เยอะมาก เป็นขวัญใจของชาวบ้านแถวนี้เลยนะคะทุกคนคะใครไปใครมาต้องจอดกินนะ เพราะว่า มันได้เยอะแหม ไม่ได้มานานแล้วไม่คิดว่าเขาจะจำได้ เจ้าของร้านจำได้เฉยเลย ว้าว เรามาชิมกันค่ะ ปรุงสไตล์ตัวเองนะเนี่ย อืม ร้านนี้ที่อยากมาคืออยากมากินตัวนี้ทุกคนดูดิ ขาไก่ อืม ขอบอกว่าร้อนมาก เราก็กินไป อยู่ใต้ทางด่วน รถก็วิ่งไป เขามีเอ็นไกด์ให้ความ ลุงแดงกินอยู่นี่แม่นปะ แล้วถนนมันก็อยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ก็จะมีรถวิ่งมาแบบ แล้วเราก็นั่งกินอยู่ตรงนี้ ใช้มือถือเองนะคะ ข้างบนนี้คือทางด่วนเลย เขาให้เลือดเยอะมาก ทุกคนขอบอกว่า รสชาติดีแห้งค่ะทุกคนค่ะ รสชาติอร่อยมากแซ่บแห้งนะ อืม ให้เยอะมาก รุ้งซ่าพาแซ่บลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ